ไม่เป็นไรจ้าพี่รักเรามากเลยนะถึงให้มาอยู่บ้านหลังนี้นะเฮ้ย
ถ้าไม่อยากให้แฟนโดนยิง ก็รีบวิ่งหนีไป ไอ้โจรกระจอก ฮะ ช่วยด้วย
นี่ พวกแกเป็นใครอ่ะมันเข้ามาได้ไง
ไอ้โจรกระจอกใส่ชุดนอนมาปล้นแหมจะนอนแล้วเพิ่งจะคิดได้หรือว่าต้องมาปล้นนะฮะ
เอามานั่งนี่มานั่งนี่กันแล้ว
ค่ะยายเรียกนุชเหรอคะ
เปล่าไม่ใช่ฉันเรียกเพื่อนๆฉันเอาอย่าเหยียบกันอย่าเหยียบกันเอามานั่งมานั่งแล้ว มากันเต็มห้องเลยโอ้โห
ยายอย่าทำแบบนี้สิคะนุชกลัวนะ
แล้วแกเป็นใครเนี่ย
ก็ นุชไงคะ ยายหลงลืมอีกแล้วอ่ะ แล้วเพื่อนยายเนี่ยกลับไปหรือยังอะคะ
โอ้ยังอยู่เต็มห้องเลยบนหลังตู้ยังมีเลย
ตรงไหนอีกอะคะยาย
โอ้เต็มหมดเลยเนี่ย
โอ้ยยายคะงั้นเดี๋ยวนุชขอตัวก่อนดีกว่าค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปมีเรื่องจะบอก
เรื่องอะไรคะ
เรื่องพ่อที่ตอนที่พ่อเขาก่อนจะจากไปเนาะนะ เขาทิ้งมรดกไว้ให้หนูนะ
มรดก
เป็นบ้าน หลังโต เลย
จริงเหรอคะ
จริง
พ่อทิ้งบ้านไว้ให้ แล้วทำไมเราต้องทนอยู่ห้องเช่าแคบๆแบบนี้ตั้ง20 ปีแล้วคะคุณยาย
อ๋อ พ่อเขาอยากจะฝึกความอดทนของนุชไง ก็เลยอยู่กันอย่างนี้แหละอ้าวเงียบๆกันก่อนสิฉันจะคุยกับหลานฉันก่อนเงียบๆเงียบๆเงียบๆเลยเนี่ย
ยายคะ จริงเหรอคะที่พ่อทิ้งบ้านไว้ให้
จริง
ถ้าจริงเนี่ยพล็อตเรื่องอย่างกับละครเลยนะคะ งั้นเราสองคนย้ายไปอยู่บ้านใหม่ด้วยกันนะคะ
โอ้ไม่อะยายไม่ไปหรอกยายจะอยู่บ้านหลังนี้แหละ เพื่อนเยอะดีเนี่ยเต็มห้องไปหมดเลย นุชไปอยู่คนเดียวเถอะให้สบายเลย
ค่ะงั้นนุชขอไปดูบ้านหลังใหม่ก่อนนะคะ
จ้ะไปเถอะ นี่พวกเธอตามยายนุชไปเลยไปดูบ้านใหม่ไง
โห นี่ บ้านที่พ่อทิ้งให้เป็นมรดกอะเนี่ย สวยมากเลยอะ ขอบคุณนะคะพ่อ ไอ้นุชไม่ต้องลำบากอีกต่อไปแล้ว เฮ้ย แล้วทำไมมีกล้วยวางไว้ตรงนี้ ไหนยายบอกว่า ไม่มีใครอยู่ตั้ง20 ปีแล้วมันงอกขึ้นมาจากโต๊ะได้ไงเนี่ย โจรเหรอ ใครมา โอ้ นี่บ้านพี่อาร์มเหรอคะ น่าอยู่จังเลยค่ะ
ใช่จ้ะ อิงอะย้ายมาอยู่กับพี่ที่นี่นะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรจ้าพี่รักเรามากเลยนะถึงให้มาอยู่บ้านหลังนี้นะเฮ้ย
ถ้าไม่อยากให้แฟนโดนยิง ก็รีบวิ่งหนีไป ไอ้โจรกระจอก
เนี่ย
ฮะ ช่วยด้วย แกเป็นใครอ่ะ ฉันเป็นใครอะเหรอ ฉันก็เป็นเจ้าของบ้านนี้ไงล่ะ แล้วแกเป็นใคร เป็นโจรใช่ไหม จะมาปล้นบ้านหลังนี้ใช่ไหม
ใครเป็นโจรฉันนั้นเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
ฉันต่างหากที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
ฉันต่างหากที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
ฉันต่างหาก
แกนั่นแหละโจรฉันนั้นเป็นเจ้าของบ้านเว้ย
ฉันเนี่ยเจ้าของบ้านตัวจริง แกนั่นแหละโจร
แกนั่นแหละโจรฉันเจ้าของบ้าน
ฉันเป็นเจ้าของบ้าน แกนั่นแหละโจร
แกเป็นเจ้าของบ้านฉันเป็นโจรเฮ้ย
นั่นไง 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 แกยอมรับความจริงแล้ว
เฮ้ยจิ้งจกจิ้งจกตัวเบ้อเลย จิ้งจกเฮ้ยนี่หยุด ทิ้งปืนซะถ้าไม่อยากตาย เฮ้ย โจรอะไรวะใช้กล้วยจี้เจ้าของบ้านเฮ้ย
ฉันต่างหากเจ้าของบ้าน
ฉันจะหาเจ้าของบ้าน
ฉันต่างหากที่เป็นเจ้าของบ้าน เพราะว่าพ่อทิ้งมรดกทั้งหมดไว้ให้
ฮะ พ่อฉันก็ทิ้งมรดกไว้เหมือนกัน บ้านหลังนี้แหละ
หรือว่า
เราเป็นพี่น้องกัน โชคดีมาก พี่น้อง
อีหยังวะ
น้อง
ไม่ได้ดิ
ทำไมอ่ะ
แกตัวสั้นกว่าฉันแกต้องเป็นน้อง
โอ้
ฉันต้องเป็นพี่
ก็ได้พี่
น้อง พี่ น้อง
เฮ้ยพี่ผมโคตรดีใจเลยอะที่ได้มาเจอพี่ที่พัดภาคตั้ง20 ปีอะ
ใช่ บ้านหลังเนี้ยพ่อคงวางแผนไว้ให้โตมาแล้วได้เจอกันน่ะ
นั่นดิโคตรดีใจเลยอะ
อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ยังจะฆ่ากันอยู่เลย ทำไมตอนนี้รักกันพายจะกลืนกินวะ
งั้นเราไปดูห้องนอนกันไหม
ไปดิ
ไปไปไป
ไปพี่นำไปเลย
อ้าว ไปด้วย
ไปเลย
โห
ป้าดโอ้
นี่ห้องนอนเหรอเนี่ยตีลังกาได้30 ตลบ
โคตรสวยเลย โอ้บ้านอย่างใหญ่ห้องนอนใหญ่มาก
บ้านหลังนี้กี่ล้านเนี่ย
เอ้ยพอแล้วอย่าชนสิ
ว้าย
นี่ พวกแกเป็นใครอ่ะมันเข้ามาได้ไง
ไอ้โจรกระจอกใส่ชุดนอนมาปล้นแหมจะนอนแล้วเพิ่งจะคิดได้ว่าต้องมาปล้นนะฮะ
แล้วนี่แก๊งโจรอะไรเนี่ย ขัดคนไม่ดูสภาพเลยเอาหลักกิโลมาเป็นหัวหน้าได้ไง
น้องมันว่าน้องหลักกิโลอ่ะ
เออได้ยินแล้วไม่ต้องมาย้ำมันเจ็บหัวใจ
โอ้ที่รักไม่เป็นไรนะถึงที่เราจะเป็นหลักกิโลต้นเหตุหรือว่าตัวเท่าครบเขาก็รั ตัวเองนะ
โอ๊ย จะออกกันอีกนานไหม จะออกไปดีๆ หรือจะให้ฉันเรียกตำรวจ
เรียกตำรวจมาจับแกละสินี่บ้านฉันออกไป
ใช่ ออกไปเลยนางโจรกระจอก ออกไป
ออกไป
ไม่ออก พวกแกออกไป
ออกไป ออกไปแกนี่
ฉันเป็นเมียเจ้าของบ้านหลังนี้ ที่เพิ่งตายไปอ่ะ
ฮะ เมียเจ้าของบ้านเหรอ แม่ แม่ คุณคือแม่ของฉัน
มามี
แม่ คือแม่ของฉัน
แม่ ลูก ลูก
แม่ แม่
โอ๊ยครอบครัวนี้เป็นอะไรกันไปหมดวะเนี่ยแล้วกูต้องรู้สึกยังไงวะ หรือกูเองที่เป็นโจร
เออ แล้วเรื่องเป็นมาไงอ่ะทำไมถึงมาที่นี่กันได้อ่ะ
ก็คุณยายอะค่ะ บอกว่าพ่อทิ้งมรดกให้หนึ่งอย่าง ก็คือบ้านหลังนี้
ผมก็เหมือนกันครับได้รับข่าวมาว่าคุณพ่อก็ทิ้งมรดกให้ก็คือบ้านหลังเนี้ย
เออฉันไม่เกี่ยวคุยกันต่อเลย
เฮ้ย พวกแกเป็นใคร
จับฉันมาทำไม
หุบปากเลยอีชะนีน้อย
โอ๊ยอะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็นน้องที่พลัดพรากหรือว่าเป็นลูกพ่อหรือเป็นเมียพ่อเนี่ย
เนี่ยพ่อ พี่อาร์มที่รัก
ที่รัก
บอกน้องมาสิว่าอีพวกเนี้ยเป็นใคร
พี่อามนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
เออ
อาร์ม
โอ้โอ้โอ้เจ็บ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 
ริอาจมีชู้เหรอฮะตัวเท่าตอหม้อขนาดนี้เนี่ยยังมีใครเอาอีกเหรอฮะ
กูขนาดนี้
แล้วแกนางชะนีน้อยหน้าตาก็ออกจะสวยเนี่ยหาผัวเองไม่ได้หรือไง ที่ริอาจเอาตอหม้อน้อยๆของฉันไป แกเนี่ยหน้าตาก็ดีนะหาฝาชีไม่ได้ไงฮะ
ล้าน20น่าจะมี
ฝาชีจะชู้ก้อนหนึ่งนะโอเคเฮ้ยไม่ใช่ นี่ฉันด่าแกอยู่นะแกยังมีหน้ามาเล่นอีกเหรอฮะ
พี่อามไหนพี่อามต้องโกหกว่าเป็นลูกพ่อเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อก็กลัวโดนจับได้ว่ามีแฟนแล้วว่า
พ่อ นี่แกคิดว่าฉันเป็นพ่อแกเนี่ยฉันเป็นเมียแกจ้า เดี๋ยวเรื่องของเราเนี่ยเอาไว้จัดการทีหลังนะฮะ <laughs> ส่วนแกสองคนเป็นใครเป็นใคร เป็นใคร
ฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้จ้ะ
จะขอหนึ่ง
ไม่จริงฉันตั้งหากเป็นเจ้าของบ้าน
ไม่จริง ก็เจ้าของบ้านสอง <laughs> ฉันค่ะเจ้าของบ้านค่ะฉันเจ้าของบ้านตัวจริงค่ะ
ไม่จริง
นี่ฉันน่ะไปอยู่ปากีสถานเนี่ยมาวันเดียวนะ
ฮะปากซอยอีสานติ
ปากีสถานเข้าใจ
อ๋อ
you know
yes
โอเค พอฉันกลับมาแล้วเนี่ยก็มีสัมภเวสีสองคนมาอยู่บ้านฉันได้ไง ได้ไง อ่ะงง
ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ
ไม่จริงหนึ่งเอาไม่เชื่อสองทำหน้างงยังงงค่ะยังงงเดี๋ยวโง่แป๊บหนึ่ง
ไม่เชื่อ
นี่ โฉนดที่ดิน เห็นไหมโฉนดที่ดินชื่อใครชื่อใครชื่อฉันค่ะนี่ แหกตาดูค่ะสาวแหกตาดูเจ้าของบ้านตัวที่สองดูค่ะ
ได้
ได้อีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวฉันเรียกยายมา
มียายอีกหนึ่ง
พวกแกจะหนาว
หนาวด้วย
ฮะ ยายจะเป็นเอลซ่าเหรอ
ใช่มีน้องเชนนะ
เฮ้ย
มุก5 บาท 10 บาทนี่จะเล่นกัน
นอกมากเลยพวกแกนี่ ไปตามยายมาสิไหนไปมายายอยู่ไหน
รอรอรอ
อ๋อหรอโอเค
รอ
ไหนล่ะยายโอ้โหมั่นมากมั่นใจมากยังไง
ยายคะบอกเขาไปสิคะว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นของใคร
ยายบอกสิคะ
อ่ะแล้วมันเป็นของใครล่ะ
อ้าว
อ้าว ก็เป็นของใครวะ
อ้าว นี่แกพายายมาถูกปะเนี่ย
ยายจำไม่ได้เหรอคะที่ยายเคยบอกนุชว่าพ่อทิ้งมรดกบ้านหลังนี้ไว้ให้นุช
มีพ่อเขาด้วยเหรอ
เอ้าไม่มีพ่อแล้วจะเกิดได้ไงวะ
ยายจำไม่ได้จริงๆเหรอคะ
แล้วเนี่ยไม่ใช่เนี่ย
เอ้าแล้วใครอ่ะ
โอ้ ยายค่ะยายโอ้ยไหวไหมคะยายไหวไหม
ไว้
ไหว ไหวอยู่ใช่ไหมยายหลานคนนี้เอาไว้ก่อนไม่ได้แล้วเดี๋ยวฉันเป็นแอสซิเมอร์ตามหยุดก่อนนะยายนะโอเค เดี๋ยวเคลียร์ไก่นี่ก่อนเอ๊ะอีผีชุดนอน สารรูปมาถึงแกเป็นใคร
สารภาพ
นั่นแหละสารภาพกับสารรูปใกล้เคียงกัน เป็นโจรใช่ไหมไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจทันทีเลย
ฉันเห็นบ้านนี้มันล้างมาเป็นปีอะฉันก็เลยเข้ามาอยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยว บ้านร้างไม่ได้แปลว่าไม่มีคนอยู่ฉันไปอยู่ฉัน go inter ไปอยู่ปากีสถานเนี่ย ฉันไปอยู่1 ปีเนี่ย เธอทำแบบนี้ได้ไง เข้ามาอยู่ในบ้านฉันได้ไงมันไม่มีใครอนุญาตนะเธอ
ฉันดูแลบ้านหลังนี้ไง เออ ก็ดีละเจ้าของบ้านมาพอดี จ่ายมา
จ่าย
ค่าดูแลบ้าน
ค่าดูแลบ้าน โอ้ สตินิดนึงแม่ผีชุดนอน ฉันจะต้องมาจ่ายค่าดูแลบ้านให้เธอทำไมฉันคือเจ้าของบ้านจ้าโอ๊ยปวดหัวกับคนพวกนี้มาก ออกไปไปผีชุดนอน กลับออกไปฉันต้องการพักผ่อนฉันเดินทางมาไกลนี่ยายหลานคู่นี้เนี่ยไปจำกันให้ได้ว่าเป็นใครออกไปออกไป ออกไปมีพ่อไหมเนี่ยเธอ
จะเรียกผียายนะ
กูยังไม่ให้ไปนี่คนนี้มานี่ นั่งก่อน ยังไง ออกไป ไป ที่รัก เหนื่อยเหลือเกินนะคะ
โอ้โห
ฉันเพิ่งบินมาไกลมาก
มึงด่ากูขนาดนี้มึงไม่ต้องเรียกกูที่รักก็ได้
โอเคค่ะ โอเคค่ะที่รัก โอเคค่ะไอเตี้ย
โห
ไม่ชอบละเอาไป
อะไรของมันวะ
ให้ผัวดูแลบ้าน ผัวเอาใครมาอยู่บ้านเป็น10 คนเลย แต่ไม่เป็นไรบ้านสะอาดมีกล้วยให้กินด้วยหนึ่งลูก สรุปกูก็ต้องกินกล้วยจริงๆ กล้วยลูกนี้ แด่บ้านของฉัน